สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 111 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นข้อที่ 8 แล้วก็ข้อที่ 9 นะคะสำหรับข้อที่ 8 เนี่ยเขาถามว่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อความที่ว่า ถ้าเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คิดนะคะ ก็คือเราคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างกับข้อความที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือข้อความนี้ถ้าเขาจะสื่อคือสื่ออะไรสื่อว่าการที่เราทำอะไรใช่ไหมคะ โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย เราก็จะได้รับผลตอบแทนที่กลับมาเนี่ยมันอาจจะยิ่งใหญ่แล้วก็อาจจะมีค่าเกินกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ แบบนี้เนี่ยเนาะเขาก็ต้องการที่จะสื่อให้เราทำอะไรก็ตามทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เขาสื่อออกมาแบบนี้ ก็คือเป็นการ โน้มน้าวใจที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะสำหรับการความคิดเห็นเนาะก็จะเป็นประมาณว่าเป็นการ โน้มน้าวใจนะคะโน้มน้าว ใจ ให้คนทำความดีนะคะ ให้คน ทำความดี โดยที่นะคะโดยที่ยังไงไม่หวังผลตอบแทนนั่นเองนะคะโดยที่ ไม่ หวังผลตอบแทน โอเคนะคะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความนี้เลยเนาะเพราะว่าให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะคะ แต่ ให้ทำ ด้วย ความ บริสุทธิ์ใจ แบบนี้เป็นต้นนะคะสำหรับข้อที่ 8 เนาะต่อมานะคะข้อที่ 9 <coughs> ข้อที่ 9 นี้เขาบอกว่านักเรียนได้รับมอบหมายให้คิดเกณฑ์รางวัลเกียรติยศเนาะก็คิดเกณฑ์รางวัลเกียรติยศเหมือนของว่านเลยนะคะแล้วนักเรียนคิดว่าจะมอบรางวัลนี้นะคะให้กับกิจกรรมแบบไหนมีเกณฑ์การตัดสินอย่างไรให้ยกตัวอย่างมา1เรื่องนะคะสมมุติเขาจะมอบรางวัลเกียรติยศขึ้นมาแล้วเราจะจัดรางวัลเกียรติยศนี้ให้กับใครให้กับกิจกรรมแบบไหนใครทำความดีแล้วถึงจะได้รางวัลเกียรติยศนั่นเองนะคะมีเกณฑ์การตัดสินยังไงด้วยก็ให้ยกตัวอย่างมานะคะก็ยกตัวอย่างเช่น รางวัลเกียรติยศของพี่ก็อาจจะเป็นสำหรับคนที่เก็บของได้นะคะแล้วก็นำมาคืนเพราะว่า อันนี้คือได้ตรงที่ว่าเป็นคุณธรรมตรงที่ซื่อสัตย์ใช่ไหมคะเก็บของคนอื่นได้ก็นำมาคืนให้แก่เจ้าของแบบนี้นะคะไม่นำไปเป็นของตัวเองก็จะชื่อว่ากิจกรรมของหายได้คืนนะคะเกณฑ์การตัดสินค่ะทีนี้ เกณฑ์ เกณฑ์การตัดสิน เราจะตัดสินจากอะไรดีลองนึกดูถ้าสมมติเป็นกิจกรรมของหายได้คืนแบบนี้นะคะ เกณฑ์การตัดสินก็คือ ผู้ที่ นะคะผู้ที่ จะได้รับรางวัลนะคะผู้ที่จะได้รับ รางวัล คือนะคะคือ คนที่เป็นไงของหายได้คืนก็ต้องคนที่ เก็บของนะคะเก็บ ของ ที่หล่นหาย ที่หล่นหายได้นะคะที่หล่นหายได้เก็บของได้นั่นแหละนะคะ แล้ว ยังไงต่อแล้ว นำมานะคะนำมาแจ้ง เพื่อตามหาเจ้าของที่แท้จริงของสิ่งของชิ้นนั้นนั่นเองนะคะเพื่อตามหาเจ้าของ โอเคอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะรางวัลเกียรติยศก็คือว่าถ้าใครได้รับรางวัลคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยจะเป็นคนที่เก็บของที่หล่นหายได้นะคะแล้วก็จะนำมาแจ้งเพื่อตามหาเจ้าของนั่นเองอันนี้เป็นกิจกรรมของหายได้คืนนะคะหรือว่า ถ้าอยากได้เรื่องอื่นๆก็ลองยกตัวอย่างมาได้อย่างเช่นกิจกรรม เก็บขยะแลกดาวอย่างเงี้ยนะคะใครได้ดาวเยอะสุดก็ได้รางวัลเกียรติยศไปนะคะส่วนข้อที่8ก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความนั้นเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นหน้า111มีแค่2ข้อนี้แค่นั้นนั่นเองนะคะส่วนหน้าต่อไปหน้า112จะเป็นยังไงรอติดตามได้ใน EP ต่อไปเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไว้ได้เลยแล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย